แกงเห็ดท็อป ยอด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ผู้ติดตาม เอฟ ซี ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ นี่วันนี้อาจารย์เบิ้มจะมาแกงเห็ดกินนะครับ เห็ดเผาะเห็ดท็อปนะครับเห็ดเผาะหรือเห็ดท็อปนะครับ นี่วันนี้ได้ เห็ดมาจากตลาดนะครับ งามๆสดๆใหม่ๆเลยนะครับนี่ ขั้นตอนแรกเรามาล้างเห็ดกันเลยนะครับ ใส่น้ำใส่ล้างเห็ดเลยนะครับโอ้น้ำดำปีเลยนะครับเพื่อนๆล้างให้มันขาวสะอาดเลยนะครับ ล้างจากสองสามน้ำเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ล้างสะอาดพอประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลวกอีกน้ำนึงนะครับเป็นสูตรโคราชบ้านผมนะครับต้องเอาไปลวกก่อนนะครับ นี่เพื่อให้พวกคราบไอ้ดำๆอะไรมันออกให้หมดนะครับจะได้ไม่มีเศษดินเศษทรายนะครับ เพราะว่าเห็ดพวกนี้จะอยู่ตามทรายตามอะไรนะครับ มันจะ ชอบไปอยู่ในซอกในหลืบไอ้พวกนี้นะครับ โอเคครับไปลวกกันเลยครับ let's go นี่ครับเราใส่เกลือจักหน่อยนะครับก่อนลวกนะครับ ก็ตามด้วยเห็ดเผาะเลยนะครับ ใส่ลงไปลวกเลยนะครับ นี่หลังจากที่เราลวกมันก็จะอ่อนนิ่มๆอย่างนี้นะครับ นะครับนี่นะครับเห็ดเผาะ แล้วก็ผักที่เราจะใส่นะครับวันนี้ผมใส่ผักตำลึงด้วยนะครับ นี่ผักชะอม แล้วก็นี่นะครับสูตรลับของผมนะครับ ใส่ปลาทูเค็มไปหนึ่งตัวนะครับเอามาหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หน่อไม้ทุบนะครับเพื่อนๆหน่อไม้ทุบส่วนนี้ก็เป็นน้ำยานาง แล้วก็นี่นะครับพริก เครื่องพริกที่เราตำไว้นะครับ นี่ดับแรก ใส่นี่เลยนะครับ น้ำยานางใส่ไปเลย นี่บรรยากาศลอยล้านนะครับฟิลเป็นไงครับ บรรยากาศ ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆนะครับ พริกแกงนะครับ ใส่ไปเลยนะครับพริกแกง ที่เราตำไว้นะครับ เอาน้ำนี่ใส่ยังไง น้ำยานางล่างโคกไปเลย โอ้โคกกันนัก นี่ครับแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะครับ เห็ดทอดมีอยู่หน่อยนึงนะครับแกงใส่หน่อไม้นะครับ อ่า แล้วก็หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ใส่ไปเลย แล้วก็ นี่นะครับ สูตรลับนะครับของผมนะครับ สูตรลับของสูตรลับของผม คือใส่ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นปลาทูเค็มนะครับ สูตรลับทำให้อร่อยหม้อร่องเลยนะครับ ควันหุยหุย ยอด น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงนะครับ เพิ่มความนัวแล้วก็ผงชูรสไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มความนัว ความนัวรสดี นี่ครับ ฝนมาฝนแรกนะครับได้กินแล้วนะครับเห็ดท็อปนะครับกินอึ่งแล้วก็กินเห็ดท็อปนะครับของป่าตามฤดูกาล ดูงามๆใสๆเลยครับ ของแท้ของแท้ ดูครับ ฝดปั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 ดเลยอร่อยมาลองเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวรับประทานกันครับ มาเลยครับเพื่อนๆ ทีใส่ถาดเลยครับ แกงเห็ดท็อป จุดจวดเขาเนี่ย แกงเห็ดท็อปนะครับ เยิ้มๆเลยครับ ใส่หน่อไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกะปินะครับมากินแก้มนะครับ แล้วก็ ผักสดหน่อไม้นะครับ นี่ไข่เป็ดทอดนะครับ แซ่บแน่เขาเนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผัดกะเพรานะครับผัดกะเพรา โอเคครับไปกินกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์เบิ้มลำตะคองสรรหาแดก channel อร่อยหม้อร่องนะครับ นี่วันนี้ มากินแกงเห็ดเผาะนะครับแกงเห็ดเผาะสูตรโคราชบ้านเองนะครับ นี่ก็จะมีน้ำพริกกะปิด้วยนะครับมีไข่เจียวมีผักสด อันนี้เห็ดเผาะแล้วแกงใส่หน่อไม้นะครับเห็ดได้มาหน่อยนะครับวันนี้เขาหาได้มาหน่อยเป็นเห็ดใหม่ๆด้วยครับแล้วก็จะมีผัดกะเพรานะครับมาแก้มนะครับ อ้าย แบบสี่ก่อนเลย นี่นะครับ ดูเห็ด อืม อย่างนัวเลยครับแกงใส่ปลาทูเค็มด้วย โอ้ย อื้อหือ เหนียว เดี๋ยวเวลาหิวข้าวพอดีนะครับ หกโมงเย็น บรรยากาศที่เก่านะครับ ถ่ายอยู่บ้านนะครับ บรรยากาศลอยล้านฝนกำลังละลิมแสะๆเลยนะครับ ฝนละลิม ฝนละลิมก็คือ ฝนกำลังลินนี่แหละครับ ภาษาโคราช ฝนละลิม ก็ขอโทษขออภัย ทุกคนนะครับที่ว่าฟังภาษาอาจจะฟังภาษาโคราชไม่ออกนะครับ มันก็ฟังไม่ยากหรอกครับ มันก็แปลมาจากภาคกลางหน่อยนึงนะครับ แต่คือมันจะออกเนอๆหน่อยนะครับ โอ้ยไม่พูดมากแล้วครับ กินก่อน อื้อหือ นี่เด้อฟังเสียงเห็ดเด้อมันจะเพาะไหม อื้อหือ พริกกะปิ แต่ก็หน่อไม้ หน่อไม้นี่แหละ หน่อไม้เขานะครับ หน่อไม้ป่า แม่ ห่อมาฝากจากโคราชนะครับ แม่แว่นนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นผมลงคลิปไปบ้างแล้วนะครับ คลิปแม่แว่นทำกับข้าว นี่ก็จะเป็นมะเขือ มะเขือสั้นไม่ใช่มะเขือยาวนะครับ <laughs> ดู มะเขือสั้น มะเขือสั้น เลยยื้อล่มหก ผัดกะเพราเด้อ แม่บ้านผัดกะเพราให้ กะเพราหมูผัดให้เด็กหน่อยเดี๋ยวขอมากินหน่อยนึง เอากระดาษทิชชู่หนึ่ง อืม อืม เช็ดหน้าก่อน ไม่ได้ตัดต่อหรอกสดๆไปเลย แหน่เหมียว เหมียวจะมามีส่วนร่วมในคลิปเหรอลูก ก็ไม่ได้ทำคลิปแบบนี้หลายวันแล้วนะครับ ไม่มีเวลานะครับ อื้อหือ นี่ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดก็มาจากโคราชนะครับ เอามาเจียว แม่เลี้ยงอยู่บ้านนะครับ เลี้ยงเป็ดไว้ สองสามตัวแต่ไข่กินหมด หมดเดือนหมดปีแล้วอะ <laughs> เลี้ยงเป็ดไว้สามตัวได้กินไข่ กินได้เก็บมาฝาก อืม อืม พริกกะปิ อื้อหือ อย่างกรอบเลย ใส่ผักขึ้นมา ทีแรกจะแกงใส่ใบมะขามอ่อน เห็ดมันหน่อยโพด อืมได้เห็ดมาลิดเดี๋ยวเห็ดสดๆเนาะ แต่เห็ดแกงต้มไม่อร่อยแต่เอามาแกงแหละกินเนี่ยหน่อยเดี๋ยวกินไม่แซ่บก็ไม่อยากกิน โอ้ยหมาก็ขวนเว้ย ปลาทูเค็ม หลังจาก ไปนุ่งกระเฮาเอ้า หลังจากที่ทำกับข้าวให้ลูกให้เมียเด็กน้อยกินแล้วก็ นี่นะครับก็มานั่งกินคนเดียว อาศัยเราทำกับข้าวกินด้วยทำคลิปไปด้วยนะครับ ไม่ให้เสีย อะไรเปล่านะครับถ่ายทอดให้พี่ให้น้องได้เห็นด้วยครับวิธีการทำ บางคนถามว่าทำเป็นนี่ป่ะ ก็พอทำได้ครับ เพราะว่าญาติพี่น้องผมเขาเป็นกุ๊กเป็นอะไรกันหมดบ้านเลยนะครับ ทำเป็นกุ๊กเป็นอะไรเกี่ยวกับขายอาหารข้าวต้มข้าวแกงอะไรเงี้ย เพราะสมัยก่อนผมก็ไปอยู่โรงแรมมา เป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่โรงโรงแรม ที่พัทยาซันบีมโฮเทล ก็พอได้วิชาทำมา ทำเป็น ส่วนหนึ่งก็ดูจากแม่ทำเนี่ย นะผมก็ทำกับข้าวเก่ง ทำอร่อยละ ผักตำลึง ม่วงเขียวเสวยก็ได้มา ใส่หมดซะเลยบ่ แบ่งนิดหน่อย โอ้ทำไมมุ่นดุยปุยอย่างงี้ล่ะ นี่ก็เรียกเอาแต่ยอดอ่อนๆมันนะครับมา โอ้กะเพราขายไม่ออกเลยวะ กะเพราผัดให้เด็กน้อยกิน ยังว่าเหลงไม่ค่อยชอบเนาะกะเพรา กินทุกวันหลายโพด อยากกินอาหารบ้านๆมากกว่า อืม ถอยเลยสอง อืม เอา เอาปึ๊บข้าวเหนียว มึงเนี่ย
สองไป
อยากจะออกกล้องแล้วกูเนี่ย
ไป
ไข่เป็ดเจียว กินผัดกะเพราเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ อือหือ มะเขือยังหวาน
สอง
ก็กินแค่อิ่มเลยเด้อครับพี่น้อง ไม่ได้กินเยอะกินอะไรเหมือนเขาหรอก มันยูทูบเบอร์เหมือนนักกินคนอื่น ลองที่สะใจแล้ว อือหือ พริกซุกด้วย กินพอแค่ตัวเองอิ่มไม่ทรมานนะครับ ไม่ ไม่ทรมานตัวเองดีกว่า กินพออิ่ม จะไปกินเหมือนนักกินคนอื่นๆกินไม่สู้เขาไม่หรอก อืม หวานดีว่ะเห็ดเผาะ อือหือ มันจะซื้อมาลาบอยู่ ลองลาบดู หน่อไม้ อือหือ นี่ว่ะ อืม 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 ยอด ไข่เป็ดทอดก็อร่อย อ่า อิ่มครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้าอาจารย์เบิ้มจะกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับทางช่อง YouTube อาจารย์เบิ้มลำตะคองสนาแดก channel นะครับ แล้วก็ทางช่อง ต่อตอนะครับต่อตอแล้วก็ทาง เพจนะครับเพจ เพจนี้เพิ่งสร้างใหม่เปลี่ยนชื่อเพจใหม่นะครับจากทองเบิ้มเป็น เบิ้มสรรหาแดกอร่อยมาลองแฟนเพจนะครับ ผู้ติดตามมีอยู่ร้อยคนนะครับฝากกดติดตามหนึ่งนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ